แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซอลส์ Active Gum Care แปรงนุ่ม แปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
สวัสดีครับพบกับผมเบียร์แกงข้าวปุ้นนะครับกับแป้งสีฟันเซารับแจ้งเกิดทั่วไทยปี4วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาแจ้งเกิดกันที่จังหวัดชัยนาทและที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นั่นก็คือวัดปากคลองมะขามเท่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดชัยนาทแต่เอ๊ะน้องสาวเบียร์ไปไหนเนี่ยน้องหญิงเนี่ย
ไม่เป็นไรลาได้เลยงานแต่งได้เลยตามสบายแล้ว สวัสดีค่ะพี่เบียร์สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ เป็นไงมาไงเนี่ย
อ้าวก็พี่หญิงอะเขาไม่ว่างไงเขาก็เลยให้กิ๊กมาแทนเดี๋ยวพี่หญิงนี่ฝากของมาให้พี่เบียร์ด้วย
แม่ ลางานนะแม่ก็ต้องยื่นใบลาด้วยโอ้โหทำเป็นนักเรียนเลยอ่ะโอ้ย มงคลสมรส น้องหญิงแต่งงานทำไมน้องหญิงทำงี้กับเบียร์
ใจเย็นใจเย็น ก็น้องสาวแต่งงานไม่ดีใจหรอ
น้องไหนอะปากก็บอกว่าน้องอะแต่มันหวังมากกว่าอย่างนั้นนะ
เอาความมาแตกวันนี้นี่เองครับคุณผู้ชม ว่าแต่เบียร์ของเราแอบปิ๊งน้องหญิงหญิง <laughs> เอว่าแต่ว่าเจ้าบ่าวของน้องหญิงหญิงเขาเป็นใครเนี่ยฐานะหน้าตาการศึกษาจะเทียบแต่เบียร์ได้ไหมเนี่ย
โอ้ยพี่เบียร์ไม่ต้องเสียใจนะ
ทำไม
ลูกกิ๊กเห็นเจ้าบ่าวมาแล้วทั้งหล่อกว่าพี่รวยกว่าพี่พูดจาก็สุภาพลูกยังชอบเลย
พูดสุภาพงั้นเหรอน้องกิ๊กไม่รู้อะไรซะแล้วบางครั้งนะเบียร์อาจจะพูดแรงแต่เบียร์ก็แรงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊ก
ทำไมอะ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ฉันกล้าคิดนะตะเบียร์ <laughs> เอาเป็นว่าน้องหญิงหญิงเขาไปดีมีสุขก็ดีแล้วก็หักอกหักใจกันแล้วกันนะ
แต่ว่าหนูเนี่ยนะมองว่าพี่เบียร์หล่อนะดูดิไปไหนมีแต่คนขอถ่ายรูป
ถึงพี่จะไม่ใช่ณเดชน์นะแต่พี่ก็ไม่อาจปฏิเสธว่าหน้าพี่คล้าย
ๆสบายใจแล้วใช่ไหมล่ะ แกไปทำงานกันไปทำงานไป
ไม่ได้คิดจะแย่งนะแต่แอบแช่งให้เลิกกัน
ช่างเป็นชายที่แสนดีสุภาพบุรุษที่สุดเลยนะตาเบียอันนี้ประชดนะเอาเป็นว่าเราไปหาผู้แจ้งเกิดคนแรกกันดีกว่าโอ้แม่เจ้าครับดูสิครับเขามีแต่โกแก่นี่เกแก่ครับ <laughs> กอดกันซบกันกลางวันแสกๆหน้าคลินิกแหมอย่างนี้ต้องไปโวยซะหน่อยแล้วนะตาเบียน้องลูกกีด
พี่ผมพูดตรงๆนะผมว่าพี่สองคนนะประเจิดประเจ้อไปพี่เป็นคู่กันเนี่ย
อ๋อเป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
เขาหลับครับหลับ
อ๋อหลับเหรอครับแล้วไปเราก็นึกว่าซบกันด้วยความรักว่าแต่ว่าทำไมเพื่อนคุณพี่เขาถึงหลับสนิทสักขนาดนั้นล่ะครับไปอดหลับอดนอนที่ไหนมาครับเนี่ย
เป็นโรค
เป็นโรค
หลับบ่อยครับหลับประจำ
โรคแบบนี้มีด้วยเหรอพี่แล้วถ้าเกิดปลุกนี่ตื่นไหมฮะ
ตื่นก็แต่นานหน่อยครับ
พี่ลองปลุกเลย
ตื่น
ไฟไหม้
ฮะ ไฟไหม้ที่ไหนไอ้แวนนี่เป็นใครเนี่ยแล้วเพื่อนผมอยู่ไหน
โอ้โหตอบคำถามไหนก่อนเนี่ยไฟไหม้ที่อื่นครับ
ปะโถดูสิครับพูดยังไม่ทันขาดคำแกก็หลับไปอีกแล้วล่ะครับเอ้านั่นใครเดินมาเนี่ยท่าทางเหมือนเจ้าหน้าที่ของคลินิกครับ
เป็นไรมาครับเนี่ย
คือเท่าที่ผมเห็นนะฮะเขาเป็นคนที่หลับง่ายมากเลย
อาการนี้นะรักษาได้เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังจะตื่นเลยระยะสุดท้ายอะไร อย่าเชื่อคำพูดของใคร
เป็นไงล่ะครับพอร้องปุ๊บคุณพี่บุญช่วยแกก็ตื่นปั๊บหายป่วยเลยนะครับแหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆเลยนะเนี่ยว่าแต่ว่าน้ำเสียงของคุณพี่แกไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ผมว่าไปเป็นนักร้องดีกว่าพี่เสียงดีขนาดเนี้ย
และเจ้าหน้าที่คลินิกที่เสียงดีเสียงดีคนนี้ก็คือพี่เอ๋ผู้แจ้งเกิดท่านแรกของเราพี่เอ๋มีชื่อจริงว่านายสมเกียรติกุลชรณอยุธยาพี่เอ๋มีอาชีพหลักคือเป็นพนักงานรับคนไข้คลินิกนายแพทย์รังสรรค์และนอกจากนั้นพี่เอ๋ยังมีจ็อบรับซ่อมประกอบคอมพิวเตอร์ที่บ้านด้วยพี่เอ๋เป็นคนร่าเริงอารมณ์ดีชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจศิลปินที่ปลื้มที่สุดก็คือพี่บาเวียสยามนั่นเองชาตินี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะร้องเพลงคู่กับพี่บาวีบนเวทีสักเพลง
ตอนนี้นะครับให้พี่เอ๋นะครับซ้อมร้องไปก่อนเลยและเดี๋ยวเราไปเจอที่ลานรับแจ้งเกิดนะครับกิ๊กไปเราหาคนต่อไปกันดีกว่า
ไปเลย
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับพี่เอ๋ผู้แจ้งเกิดท่านแรกของเรานั่นเองแต่ยังเหลือผู้กล้าอีกหนึ่งท่านส่วนจะเป็นใครนั้นเราตามตาบีกับน้องลูกกิ๊กไปกันเลยครับแต่เอ๊ะชาวบ้านเขากำลังทำอะไรกันก่อม็อบหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านกำลังประชุมลูกบ้านครับถ้างั้นก็เข้าไปแจมสักหน่อยกันแล้วกันนะตาเบียน้องลูกกิ๊ก
วันนี้ เราจะมาถามในเรื่องปัญหาในหมู่บ้านอ้าวถ้าใครมีปัญหายกมือ ว่าไงกระเตมว่าไง
เครียดมากเกิดจากความยากจนเพราะว่าทำนาข้าวก็ราคาถูก
อ้าวอย่างนั้นไม่มีปัญหาง่ายๆนิดเดียว
แหมปัญหาระดับชาติอย่างนี้ผู้ใหญ่บอกว่าแก้ง่ายนิดเดียว มาดูกันครับว่าผู้ใหญ่แกจะแก้ความเครียดให้ชาวบ้านได้ยังไงครับเนี่ย
เราต้องหัวเราะเค้กลุกมา แก้ความเครียดเนี่ยมันมีอยู่3ระดับเครียดเล็กๆต้องหัวเราะๆหัวเราะเล็กๆอ้าวเค้ก
เล็ก
นี่ครับ
อ๋อวิธีแก้เครียดของผู้ใหญ่ก็คือการหัวเราะนั่นเองถ้ามีปัญหาเล็กๆก็หัวเราะเล็กๆแหมเข้าใจคิดนะผู้ใหญ่
ผมขอแบบว่ามีความสุขสุดขีดเลยได้ไหมฮะ
โอเคแล้วนะเนี่ยมีปัญหาเยอะก็ต้องหัวเราะสุดขีดอย่างเจ้าเค้กอย่างเงี้ยถึงจะหายเครียดว่าแต่ว่าอย่าหัวเราะคนเดียวกันแล้วกันนะครับเขาจะหาว่าบ้าครับผู้ใหญ่
เรามาหัวเราะพร้อมกันหัวเราะใหญ่ๆ เอ้าฮ่าฮ่า
แหมช่างเป็นหมู่บ้านที่มีความสุขจริงๆเลยนะเนี่ยโดยเฉพาะผู้ใหญ่ดูหน้าแกสิครับรู้สึกว่าจะมีความสุขกว่าลูกบ้านอีกนะเนี่ย
เมื่อสักครู่เนี่ยคือแก้ปัญหาเบื้องต้น
ความสุขเบื้องต้น
เล็กไปหาใหญ่แต่ถ้าแก้ถาวรไอ้ จ่าสิลุกมานี่ครับต้องร้องเพลงว่าพวกเราลุกขึ้นทุกคนลุกขึ้นเลย
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเข้าไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
และนี่ก็คือน้องแว่นผู้สร้างความสุขถาวรให้กับชาวบ้าน น้องแว่นหรือน้องสิมีชื่อจริงว่าเด็กหญิงศิราวันอินสุ่ม น้องสิกำลังเรียนอยู่ชั้นม.1 ที่โรงเรียนหันคาราชรังสฤษดิ์น้องสิเป็นเด็กร่าเริงอารมณ์ดี ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ มีงานที่ไหน น้องสิก็ไปร้อง จนถ้วยรางวัลเต็มบ้านไปหมดเลยนะครับ
โอ้ยน้องสีพร้อมยังครับผม
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปกันเลยครับที่ลานรับแจ้งเกิดครับผม ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
และที่ยืนขนาบข้างเราทั้งสองคนนี้นะคะ ก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสามงามท่าบ่อจังหวัดชัยนาทขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เอ๋ครับผม วันนี้พี่จะมาร้องในผลงานเพลง
ระยะสุดท้ายไม่มีจริงฮะ
โอ้โห บ่าววีอาสยามครับแดนเซอร์ชุดนี้นะครับมาจากประเทศเกาหลี ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆวง Girls' Generation ครับผม โอ้โห
เมื่อนาฬิกาของเธอ เหมือนจะเดิน กลับหลัง ดังหมดเรี่ยวแรงพลังเดินไป ข้างหน้า นับถอยหลัง รอวัน รำลา ฉันเห็นน้ำตา หลั่งมาจากหัวใจ ระยะสุดท้ายอะไร อย่าเชื่อคำพูดของใคร พลังสุดท้ายคือใจ เท่านั้น อย่างน้อยจะลุกขึ้นยืนกลับฟื้นด้วยใจมุ่งมั่น ดังปาฏิหาริย์ เปิดทางให้เธอ
เป็นยังไงล่ะครับ เห็นมาดนิ่งๆแต่เวลาจับไมค์ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะพี่เอ๋บาวีก็บาวีเฮ้อเจอบาวเอเข้าไป งานนี้ต้องบอกว่ามีหนาวเลยนะเนี่ย
อยากบอกว่าระยะสุดท้ายมาหาทางนี้ได้เลยค่ะ
ร้องเพลงเพราะแบบนี้ออกเทปได้เลยครับ
ลูกคออย่างนี้ก็แจ้งเกิดไปเลย
ก็ผ่านไปนะครับสำหรับหนุ่มหล่อและตอนนี้น้องกิ๊ก
มาเจอสาวสวยค่ะ ขอตบมือต้อนรับน้องสีค่ะ
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับผม
ใต้ร่มพระบารมีค่ะ
โอ้ใต้ร่มพระบารมีของกระแตอาสยามค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์ครับ
จะเกิดภาคไหนเหนือใต้อีสานกลางนั้น รูปร่างหน้าตาผิวพรรณภาษาพูดนั้นถึงต่างกัน ไป ทุกคนนั้นหรื อ ได้ชื่อว่าคือคนไทย ในหลวงท่านเฝ้าทรงห่วงใย ของไทยทั่วธรณี ต่างศาสนา หรือการศึกษามากน้อย ถึงอยู่ในกรุงเลิศลอย หรืออยู่ป่าดอยแดนดงพงพี ไม่มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงให้มองชีวี พระองค์ท่านแผ่บารมี ทุกท้องที่พื้นแผ่นดินไทย
โอ้แม่เจ้า จากน้องแว่นพอแปลงกายมาเป็นนักร้องจับไมค์ขึ้นมาแม่จำไม่ได้เลยนะครับน้องสิ โดยเฉพาะเรื่องน้ำเสียงลีลาการถ่ายทอดต้องบอกว่า โอ้โหมืออาชีพจริง ๆ เลยนะเนี่ย สุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ
เด็กชัยนาทเก่งสุดยอดเลยครับ
น้องสีมากระแตหลบเลยค่ะ
ลูกสาวผมเกิดแน่ๆฟันธง
เรียกได้ว่านะครับแจ้งเกิดทั้งสองท่านกันไปเลย
แล้ววันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านวินัยสุยาว มอบเกียรติบัตรนะคะ ให้กับผู้แจ้งเกิดทั้งสองท่านค่ะ
ครับผมมอบให้กับน้องสีเลยครับมอบให้กับพี่เอ๋ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมี gift set จากแปรงสีฟันซอลมอบให้ด้วยนะครับมอบให้กับพี่เอ๋ครับ มอบให้กับน้องสีครับ
วันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชาวตำบลสามงามท่าบ่อนะคะ
ใช่ครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณแปรงสีฟันซอล Active Gum Care แปรงนุ่ม แปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
และในช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับลุงจอร์จเย็นเจี๊ยบคุณลุงวิชัยโตรื่นหนุ่มใหญ่ชาวชัยนาทวันนี้จะมาขอโชว์ลีลาการเคาะขวด ที่ต้องบอกว่า Amazing ที่สุดพอเคาะปุ๊บ น้ำเย็นแข็งออกมาเป็นวุ้นปั๊บติดตามช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซอล Active Gum Care แปรงนุ่ม แปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย